ศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจง มไหสวริยะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานประกาศรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปี 2565 จำนวน 4 ราย ได้แก่ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอภัทรสาเล็กสกุล ภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี จากผลงานแต่งตำราเทคนิคการผ่าตัดแก้ไขโรคตาเหล่ รองศาสตราจารย์ ดร.ทวีชัย อมรศักดิ์ชัย ภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ผู้ประสบความสำเร็จจากการนำเส้นใยใบสับปะรดที่เหลือทิ้งจากการเกษตร มาทำเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรง ศาสตราจารย์คลินิก แพทย์หญิงกาญจนาตั้งนรารัชกิจ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ผู้ริเริ่มและพัฒนานวัตกรรมการเรียนแอปล็อกบุ๊ก และศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีศักดิ์แทนวันดี หัวหน้าสาขาวิชาระบบโรคทางเดินอาหาร ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ผู้บุกเบิกพัฒนาวิธีการรักษาโรคตับ จนสามารถแยกออกมาเป็นโรคระบบทางเดินอาหารได้